นกป่าบ่เหยียบพี่น้องบ่เหยียบค้อนครับ ขึ้นทั้งจอมตุ่มครับป้าโท โอ้ บ่เหยียบพี่น้องบ่เหยียบค้อนครับ เก่งขนาดครับผม มันหูจักปะเนียดบ่พี่น้อง บ่เหยียบเลย สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเหยียบจนได้ครับผม เมื่อวานสิบ่เหยียบนะครับนกนุ่มตัวนี้นะครับเก่งครับ โอ้สงสัยต้องเก็บไปโดนพี่น้อง นะครับเอาจังได้ขออนุญาตเปลวลงนะครับ ในแต้มที่แต้มที่หกครับผมของเจ้ามิตรภาพนะครับแต้มที่หกยังเป็นทางการนะครับแต้มที่สองของมื้อนี้ครับผม เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเอานกลงเมืองครับพี่น้องครับ เอา เหยียบจนได้พี่น้องเหยียบจนได้โอ้ เก่งครับนกตัวนี้ ขึ้นทั้งตุ่มเลยพี่น้อง นกเสียงน้อยๆเลยครับพี่น้องแต่ว่าใจครับ นกนุ่มๆใจแห้ง โอ้ นกแฝดบ่นี่ ใจแห้งพี่น้องใจแห้งนะครับเอามิตรภาพ สุดยอดแล้วครับ เอาเอาผาห่อก่อนที่ตกใจ ป้าเบิ่งเฉลยครับพี่น้องครับ แต้มที่หกนะครับอยู่เพิ่มอำเภอบันสางปลาจีนครับพี่น้องครับวันนี้ครับ พยายามน้องไส้นะครับ เอา ก็ฝากพี่น้อง นะครับเบิ้งตัวตนนะครับเนาะเบิ้งไล่เดี๋ยว สีเลี้ยงไว้นี่เดี๋ยวพี่น้องโอ้เขาเปียกเต็มเหนียงเลยสมมติมันหาวครับเขาเปียกเต็มเหนียงไปกินเขาหน้าปังนะครับ เอา สำหรับคลิปสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับเฉลยนะครับติดต่อได้ สองตัวนะครับผมเพิ่นว่าอาจจะเป็นนกกินเขาไว้แถวนี้ก็ได้ครับมันหวงทินนะครับ ตัวนี้ที่ได้ล่าสุดบ่หันครับที่ขึ้นเหยียบ อ่าหลัง ตุ่มพะเนียดพี่น้องนะครับสุดท้ายก็เหยียบ ค่าค้อนยังคู่นะครับผมถ่ายรูปบ่ทันนะครับ โอ้ถือว่าใจครับพี่น้องครับเดี๋ยวลองเลี้ยงมังกรว่ามันสิเลี้ยงได้บ่นะครับ สำหรับเชลยตัวนี้ครับตัวที่สองอันนี้ตัวแรกครับพี่น้องครับ ไล่กับสิสู่ตัวแรกบ่ได้หรอกครับตัวที่สอง เพิ่นว่าที่แรกผมว่าสิปล่อยแล้วครับผมว่าสิบ่เอานะแต่ว่าเพิ่นว่า เพิ่นเอาอยากเอาไว้เบิ่งนะครับให้ร้านเพิ่นให้ร้านไส้เบิ่งซะก่อนนะครับคันมันบ่ดีจังไดจังปล่อยมันนะครับ บ่กลับกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะเชลยตัวที่ห้าตัวที่หก ของเจ้ามิตรภาพ ครับผมนี่ ผมบวชแล้วครับถอนถอนปีกให้แล้วนะ หัวอาหารก็เอาไว้แล้ว ให้ไปเลี้ยงรอบเมืองครับพี่น้องเดี๋ยวมันดินจะได้ก็จะให้เพิ่นปล่อยนะครับบ่ได้เฮ็ดกินนะครับพี่น้องครับผมเลี้ยงนกบ่เคยเอาไปลาบนะครับ มีแต่ปล่อย เอา นี่แหละครับผมตัวตนนกปลาจีนครับตัวน้อยๆหลอดๆจังหน่อย มีตัวหนึ่งครับสองกูพี่น้องมีความนะครับ นะครับ มีความอยู่แต่ว่ามันมาเขามาไก่นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนต้นไทรเบิ่งกันมารอบหน้า สำหรับไดตัวที่สองนี่เป็นนก มีคารมหนุนนะพี่น้องเนาะที่จะชัดขึ้นหนุน ขัดนี่พอท่านชัดแต่ว่าหนุนนี่ชัดแห้งนะครับ ก่อนที่ขึ้นไปล้างตุ่มนก เอา โปรดติดตามเมืองพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับทริปวันเสาร์นะครับมาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนนะครับปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับกลับเส้นสุวินทวงศ์เนี่ยแหละ ไปมินมิลี่แล้วครับไปลงบางหน้านะครับกลับมีสมุทรปราการก่อนครับพี่น้องครับ เอาฝากพี่น้องก็นะครับกดติดตามนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามเก้าร้อยสามสิบหกคนนะครับขอบไปคุณพี่น้องหลายๆครับ นะครับกะหวังว่าสิถึงพันเร็วๆนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจฝากคอมเมนต์นะครับหลายๆอาจารย์มาคอมเมนต์กะลังเทือกับสิบ่ได้ตอบนะครับขออภัยหลายๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
แปดห้าศูนย์ห้า